การทำคูมิโกะเราจะต้องตัดไม้ที่มีขนาดเท่ากันจำนวนเยอะๆใช่ไหมครับเราก็จะมีตัว jig สำหรับตัดนะครับสำหรับในชุดนะครับเราก็จะมีตัว jig นะครับแล้วก็มีตัว stopper แล้วก็เวลาเราประกอบเราก็ใส่แหวนเข้าไปในตัวสกรูเนี่ยนะครับแล้วก็ขันเข้าไป ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเจาะรูมาให้2รูนะครับก็คือเพื่อที่จะปรับขนาดให้ในกรณีที่ไม้ยาวมากๆเราก็มาล็อกที่ตัวรูนี้ได้นะครับเวลาที่เราจะปรับตัวระยะตรงนี้ครับเราก็หมุนคลายออกมานิดหนึ่งนะครับมันก็สามารถเลื่อนได้ครับ แล้วเราก็ล็อกเข้าไปใหม่ แค่ตึงๆมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเราก็สามารถเอาตัวไม้เนี่ยนะครับที่เราจะตัดนะครับชนกับตัว stopper เนี่ยครับแล้วก็เอาเลื่อยนะครับเข้าไปในร่องเราจะมีร่องที่เราเลื่อยเอาไว้ให้แล้วนะครับเราก็เลื่อยได้เลยนะครับ นะครับจะได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับสำหรับตัว stopper ตัวนี้นะครับเราออกแบบมาให้ใช้กับตัวเลื่อยญี่ปุ่นนะครับหรือโดซุกินะครับเราก็จะมีอยู่ในเซตนะครับที่เราขายเป็นชุด kit ไปนะครับสำหรับการทำคูมิโกะสำหรับตัวเลื่อยโดซุกิเนี่ยครับมันก็มีข้อดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำคูมิโกะส่วนใหญ่เราจะตัดขวางนะซึ่งตัวเลื่อยโดซุกินี่มันมีสันตรงเนี้ยเวลาเราเลื่อยเนี่ยมันจะค่อนข้างตรงนะครับมันจะคุมด้วยตัวสันตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากคองเลื่อยมันบางมากมันจะทำให้รอยตัดที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีขนาดแบบเล็กมากเนื่องจากเลื่อยญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความคมมากเวลาที่เลื่อยมันก็ต้องใช้การดึงนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับเวลาที่ใบมันไม่ค่อยคมแล้วก็สามารถซื้อใบมาเปลี่ยนได้เลยนะครับเราไม่ต้องเอาไปลับนะครับซึ่งใบก็ราคาไม่แพงมากนะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ